ถึงดักพุ่งไปแม่งก็ไม่ดีเท่า เออไปแล้วเว้ย อยู่ไม่ได้แล้วทุกอย่างมันซีซีไปหมดนี่ไปแล้ว กูรู้กูจะตายแล้ว เฮ้ยตายเลย ได้จริงได้จริง ชาร์จเต็มที่นี่ ด้วย อาซาริดีด พลังขึ้นเตา บูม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 เว้ยอย่างตึงอย่างตึง
สนใจเติมเกมทักเพจเทนกุตี้ช็อปหรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับรับรองว่าถูกกว่าเติมหน้าเว็บแน่นอนนะครับเติมผ่าน OpenID ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการโกงแน่นอนทักไปได้เลยนะครับ
เปิดอันตีแล้วยิงมังกร เออนี่นี่โดนโดนนี่เมจอันดับหนึ่งเหรอเมจอันดับหนึ่งของประเทศไทยเหรอนี่นี่ตีธรรมดาด้วยนี่ ใส่สุด เฮ้ยได้นะ ห้าไม่ห้าไม่ห้านี่นี่นี่ เหมือนจะแรงแต่ไม่เลยครับผมขนาดกูขนาดกูช้าสุด คือเพต้ามันไม่ควรมีชาร์จไว้ทุกคนมันไม่ควรมีไอ้อย่างเงี้ย ไม่ควร ควรจะมีแค่ ulti อย่างเดียวที่สามารถชาร์จได้ เพราะว่าตัวแม่งโคตรกระจอกอ่ะ ให้มันเหมือนคิกซี่ไปเลยดีกว่าผมว่านะคิกซี่แบบว่า ยังพอเล่นได้เพราะอย่างนั้นอ่ะถ้าอย่างนี้มันคือไม่ได้เลย ให้ skill หนึ่งมันแรงไปเลยไม่ต้องรอชาร์จนะผม preayta ซิกแซกอย่าห้าวตีน <laughs> โดนแม่ค้าหลอก <laughs> เออ มันมี ulti ได้ไงวะ ทำไมผมไม่มี ulti อ่ะ นี่เราเฮ้ยเฮ้ยมีเรื่องว่ะมีเรื่องว่ะไม่ได้เรื่องจริง แล้วคือ warp นี้คืออะไร โอ้ ทำอะไรเจ้าคนเดียว โอ้โหทีมกูก็แบบโหดเกิน แล้วคือ ulti ชาร์จได้ทีเดียว กูชาร์จเต็มหลอดแม่งเบากว่าคิกซี่กด skill หนึ่งทีเดียวอีก กูงง เพต้าชาร์จเต็มหลอดคิกซี่กดแค่ skill หนึ่งพิ้ว damage แรงแบบไม่ต้องชาร์จที่อะไรเลย ขอแล้วกันนะน้องนี่ run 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 นี่ เพต้าเมดอันดับหนึ่งของประเทศไทย มานาหมดแล้วเว้ย เพต้าเมดอันดับหนึ่งอ้าวเมาเมาเมา เฮ้ย เฮ้ย มีแต่คนเมาเมาอ่ะทีมกู เมาทุกคนเลย ทั้งลมทั้ง carry เลยคืออะไรกูงง เมาจัดเลย ตอนหน้าระวังโดนแม่ค้าหลอกผมงงผมลืมอ่านชื่อแล้วคือชื่อแม่งก็เหมือนกัน โนอากับสารจะบาไข่คือมันคล้ายกันเกินเลยดิ แม่งเอ้ยโดนแม่ค้าหลอกว่ะ ผมไม่ใช่ผมคือ ผมคือแม่ค้าดิ เขาไม่จ่ายตังค์ผมงง ลังไปครับผมเอากลางก่อน ชาร์จเต็มหลอดแม่งเบาคลิกซี่กูเลยจะเชื่อ อ๋อที่นี่ก็เมาที่นี่ก็เมา เฮ้ยเริ่มมีเริ่มมีความแรงว่ะ กูชาร์จตั้งนานเกรงใจกูบ้างก็ได้เฮีย เฮ้ยทีมยังโหดเลย โอ้ ลาดกันทำไมอ่ะ คือกิวเฮียนี่ก็เบาเหลือเกิน เฮ้ยเลือดเต็มจะเก็บเลือดเต็มจะเก็บโอ้เก็บไปหมดเลยลม มีแต่คนเก็บเลือดผม ผมจะลองทำให้ตัวนี้เป็นตัวดักพุ่มนะถึงดักพุ่มไปแม่งก็ไม่ดีเท่า เออไปแล้วเว้ย อยู่ไม่ได้แล้วทุกอย่างมันซีซีไปหมดนี่ไปแล้ว กูรู้กูจะตายแล้ว เฮ้ยตายเลย ตายจริงตายจริง ช็อตทันทีนี่ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องมีหมูขาวหมาหมูมิสับครับผมอะไรคืออะไร บัตแบดแล้วครับนี่ชาร์จเต็มหลอดนี่เจ็บเลยเจ็บเลย อ๋ออ๋อ ตายไหมนะ อืมสวยครับพี่ ยังไม่ได้นอนหรือเปล่า นอนแล้วแต่ตาดำครับผม ตาดำกรรมพันธุ์นะ ไม่ได้ดำเพราะภูมิแพ้ดำตั้งแต่เด็กแล้วผม ไปดูรูปอ่าในจีผมได้นะผมดำแต่เด็กแล้วแต่ว่ารูปในจีไม่มีรูปตอนเด็กนะครับผมโทษที ฮาจะเลยแล้วตัวมันได้เปรียบได้เฉยๆไงทุกคน โอ้โหแล้วดูทีมเราแม่งยังโหด ทำไมตอนนี้กูกดแรงทำไมทีมกูไม่เป็นหนีบ้างวะมีแต่อะไรไม่รู้ จริง แต่เมื่อวานเนี่ยโชคดีจริงครับผม มีมีคนมาแบกนะมีคนมาแบกผมนะ แต่จริงๆพูดยังไงไม่ได้เพราะว่าผมก็แบกเขาเหมือนกันนะเพราะว่าผมก็โชว์โหดอะดิ เฮียดูดีกว่าจะแล้วคือถ้ามันเห็นมันคือคิดว่ามันไม่หลบกันเลยล่ะ เออ ก็ดูไม่ค่อยแย่เท่าไหร่เนาะ ใจเย็นๆคุณอาซาริสนี่ได้คิดถูกด้วย อาซาริดิส พลังขึ้นเตา บูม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 เว้ยอย่างตึงอย่างตึง โอ้เพต้าตัวนี้อย่างตึงจริง legendary แล้ว โบกป้อมเลยโบกป้อม อ๋อ เฮ้ยโหเสียงกูแปลกๆว่ะ <laughs> เมื่อกี้เสียงกูแปลกๆหรือเปล่าวะหรือกูคิดไปเองวะน่ะ ไปละไปละตีป้อมตีป้อมตีป้อม เย่อ้าวอย่าทำหนู อย่าทำหนูค่ะอย่าทำหนูค่ะ ไปแล้ว ต้องยอม ผมที่เอ็มทุกตาไม่จริงผมเอ็มทุกตาผมไปดูย้อนหลังได้เลยผมตั้งเป็นส่วนตัวไปแล้ว ส่วน ส่วนผมตาดำเพราะติดเกมเล่นดึกเป็นแพนด้า <laughs> เมดตึงไป เบื่อละ หยุดชมทีนี่ <laughs> ในไปกดในโลกกูเม่ไหมเพต้ามาดิ กูมงกูเม่กอลงกอเลียนมาเถอะมาอยากเจอว่ะ จะได้รู้ว่าเพต้าของจริงเขาเล่นยังไงนะครับ โอ้แปลกๆไว้เฮียแปลกๆละโคตรมันแปลกๆละบรู เอาป้อมล่างดีกว่าชัวร์ๆนะผม ถ้าได้ป้อมล่างเนี่ยแทบจะการันตีชนะได้เลยนะ แล้วดู skill แม่งไม่มีร่องให้เขาเห็นน่ะมึงคิดว่าเขาไม่หลบเหรอ <laughs> คุณคิดจริงๆเหรอว่าเขาจะไม่หลบอ่ะฮะ นี่ carry ตีเลย โอ้ยอย่างโกงจริง carry อย่างโกงเลยอ่ะอย่างนี้ต้องต้องวางยา carry แล้วทุกคนผมต้องวางยา carry ละ โอ้แล้วคือตายหมดจริงเฮียนี่กูเล่นหมดอะไรวะเนี่ยเล่นหมด easy เหรอ เล่นเกมหมด easy ครับผม โอ้ triple kill แล้วใครได้ เอ็ม วี พี วะเนี่ยแต่ลงได้คลิปนี้ลงได้ผม คลิปนี้ตัดลงคลิปนี้ตัดลงคลิปนี้ตัดลง ตัดลงครับผมเพต้า mage ที่ถูกลืมกดใน rank supreme นี่ ยิงทะลุ ใครเล่น ใครเล่นไอตัวเนี้ย หุย legendary เหรอ เอ็ม วี พี ป่ะ ไม่ได้ M ว่ะ แต่ได้เหรียญทอง โอ้ทีรีมาจากไหนอะเขามาตีเขามาแซงทางโค้งคอร์สคิวอ่ะโอ้ยแล้วดูทุกคนได้เหรียญหมดเลย ผมได้ที่อะไรวะสิบสามโอ้โหเชี่ยโอ้โหกูที่สี่เลยวะเนี่ย กูที่สี่เลยเหรอ เชี่ย